อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษในบ้านเรานะคะ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินทางสัมผัสทะเลหมอกและสูดอากาศที่สดชื่นยามเช้า พร้อมกับรับพลังจากตะวันสามแผ่นดิน ก็คือสปปลาวกัมพูชาและไทยได้แล้วในช่วงนี้ค่ะ เพราะว่ามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะเกิดทะเลหมอกให้เห็นเป็นประจำอากาศสดชื่นเลยนะคะ ทางด้านของร้อยตำรวจเอกหญิง วรินทร์รัฐใหม่หัวหน้าฝ่ายกำลังพลและกิจการพลเรือนที่ทำการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 ปฏิบัติหน้าที่ดูแลผาหมออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารบอกว่า ในช่วงนี้จะมีทะเลหมอกแทบจะทุกวันเลย แล้วก็มีมากในช่วงที่ฝนตกลงมาค่ะ ทำให้บริเวณผาหมออีแดงมีความสวยงามขึ้นเป็นอย่างมาก ในแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมทะเลหมอกกันต่อเนื่องทุกวัน เจ้าที่ทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ ก็พร้อมที่จะให้บริการดูแลด้านความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว รวมทั้งคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร คอยให้บริการทางด้านการพยาบาล และให้คำแนะนำแก่นักท่องเที่ยว และขอเชิญชวนให้ชาวไทยทั่วประเทศ เดินทางมาสัมผัสทะเลหมอกและรับพลังตะวันสามแผ่นดินที่ผาหมออีแดงกันค่ะ
สวยงามเลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยคือทะเลหมอกก็ มากันเยอะหน่อย